เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ Ozonee นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำฮาคิต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาคิสังเกต ฮาคิเกาะ หรือแม้กระทั่งก้าวพริบตานะครับ ไปลุยเลย อ่า ถ้าทุกคนเกิดมาตรงนี้ใช่ไหมครับ จุดนี้คือจุดที่เราเกิดใช่ไหม ก็ไปตรงนู้นครับ ฮาคิสังเกตนะ ตรง quest เอลาวาโคป้าเนี่ยครับ ก็ขึ้นมาเลย นี่ครับ เราก็จะเจอกับนักกินแมนนะครับ ให้เราคุยกับเขานะครับ คุณคุณจะเรียนทักษะเอ่อสัญชาตญาณนะครับ ในราคาสองล้านห้าแสนนะครับ ก็ถ้าเกิดมีเงินถึงก็ซื้อสามารถซื้อได้เลยนะครับ ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องมี item เสริมนะครับ สมมุติเรามาถึงก่อนแล้วนะครับ ก็ให้เดินตรงนี้ นี่ครับกาแชทตัวสีแดงนะครับ ก็คุยกับเขานะครับ คุณจะสนใจเรียนเอ่อเรียนก้าวพริบตาไหมก็กดเรียนไปเลยนะครับ มีตังค์แค่หนึ่งแสนก็สามารถซื้อได้แล้วครับ กดเรียนไปเลย Forgotten Island ใช่ไหม นี่ครับ จะอยู่ข้างบนตรงนี้ครับจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ครับ Forgotten Island ก็มาตรงต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมี Aura Master นะครับ ให้คุยกับเขานะครับมีเงินสิบล้านนะครับ แล้วก็ต้องมี Meme Cube นะครับ ซึ่งมี Meme Cube เนี่ย drop จากเอ่อเจ้าทะเลนะครับ หรือ Meme Beast นั่นเอง มีโอกาส drop อยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปตีเจ้าทะเลได้เลย นี่ครับ อันนี้คือตอนตอนยังไม่เปิด เอ่อฮาคิก่อนครับ ตอนนี้ตอนเปิดนะครับ นี่ฮาคิมีแค่นี้นะครับ ก็บ๊ายบาย